กับสบายดีปลาลุงมาสุขุสุคนสุหมองสุบอนหมอพังไทยหรือว่าพังลาว เอฟ ซี ใจดีทั้งหลายท่านผู้ชมทุกท่านมาในกับพบเพาะกับซ่องแม่ต้าคือเก่าพี่น้อง ตอนเที่ยงแม่ต้ากำลังสิตำมัน ตำหมี่อีกเลยพี่น้อง ตำหมี่กับ ลวกถั่วงอกกับผักบง ตำหมี่ตำหมี่พี่น้องมากินน้ำกันเด้อมากินน้ำกันเด้อ ตำหมี่อีกแล้วมันนี่ก็เลย น้องอ้อยไปเรียนปลูกหญ้าซอยก็เลยซื้อหมี่มาตำสู่กิน น้องกิดขอใส่ตำกับปลาหมึกค่ะผมมีเงินซื้อปลาหมึก ก็เลยตำแต่หมี่ตำผักบง ตาม ปลาแดกก็มีแต่ปลาแดกนะ ลอง ลองไปพี่น้อง ของนัว สองบุก ปลาแดกพี่น้อง ปลาแดกตวง ใส่ปลาแดกตวงแซ่บแน่นอนพี่น้อง บ่แซ่บก็ว่าแซ่บเอาหน่อยนะพี่น้อง ตำมือได้กับเบิด สมๆหวานๆ ลงก่อนพี่น้อง เอาผักลงไปก่อน ผักครึ่งหนึ่ง โอ้สงสัยขกสิน้อยเด้อ เคยสิได้เปลี่ยนโคกแล้วพี่น้อง โคกน้อยโคกน้อย ย่องยากกว่าสัก เอาโคกใหญ่ก่อน เหลือโคกน้อย เอาโคกใหญ่ไปเลย ลงเส้นมี อ่า อืม น้ำพักออก ลงพักไปต่อ ยอกก่อนพี่น้องยอกก่อน อืม ผักบ่ค่อยแตกบัด มากินน้ำกันเด้อพี่น้องมากินน้ำกันเด้อ ตำมีอีกแล้วมานี่กะหมดจอมาเลยหมดจอมาเลย ตำมีสู่น้องขีดน้องมิดน้องอ้อย กิน น้องอ้อยไปปลูกหญ้าซอย ซิมก็ จางวะ ยังจางอยู่เลย ยังจางอยู่เลย ยังรอไปอีกดวงน้อยหนึ่งพอ โอ้ย แซ่บๆอีกแล้วพี่น้องมันนี่กะ กินซัมมี่พี่น้องเอ้ย น้องคิดเลือกน้องเขากินปลาหมึกแต่ว่าผมมีเงินซื้อปลาหมึกมันราคาแพง อ่ะเดี๋ยวน้อง
สบายดีป่ะลุง
อ๋อน้องคิดสิมาถ่าซีมแล้วพี่น้อง เห็นแล้วเป็นตาอยากกว่าสัตว์ อ่ะซีมมา
จาน
อืม
ชิมอีกรอบ
ซีมอีกรอบ
จะมันเป็นอะไรหวานๆจริง
อ่ะพอเลยบาด เอากระโตกมา น้องกระโตกมาเทลงกระโตกเลย แซ่บแซ่บ
ใส่หมูยอนะ
แซ่บแซ่บเอามาทวงหาหมูยอยเดี๋ยวพี่น้องหมูยอไปได้ซื้อเงินบ่หลาย เราถ่าได้เงินสักก่อน แซ่บแน่นอนพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ หมดจอมากินน้ำเด้อ อ้าวน้องขี้แทบระบาดนี่พี่น้อง ซีมท้องเถื่อระบาดอ่ะ เทก่อนเทก่อน
สมเข้ม
อืม อืม
ถั่วงอกใส่เด้
เอาเบิดเลยเสียดาย อือหือมาเด้อพี่น้อง จวดจวดน้ำเด้อ
แซ่บ
แซ่บอีกแล้วสัส น้องคิดว่า
ลูก
อ่ะ มาเด้อพี่น้อง กำลังกำลังลงมือ
เลือกกระโจก
เลือกกระตุกว่าซะ
เด้อเด้อแซ่บๆเด้อ
สบายดีปะลุง กินข้าว
แซ่บๆน้ำกัน
สบายดีป่ะลุง
น้อง
เบาต้าอยากนอนแห้ง
สบายดีป่ะลุง
กินข้าวกับน้องเมเด้อ
อยากนอนแห้งมาแต่ขายตลาด เพราะว่าไปแต่ตีสองแต่ละมื้อ นั่งน้องอ้อยพี่น้องกินถากินถาน้องอ้อยน้องอ้อยยังทันมา มาเด้อพี่น้องบัดสุขุสุคน กินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อตำหมี่อีกแล้วเมนู ตำหมี่มังม่วงสุกเนาะสมพัก มาตะเรือมาแต่ตลาด
เอาบ่วงกินอ่ะ
โอ้ยจักสิกินหยังพี่น้องเอ้ยอึดแนวกินแนวอยากหลาย เฮ็ดก็จะแม่นซาดนานออก
ให้น้องเอาบ่วง
เฮ็ดกันนั่นออกดอก
ออกในได้ในโทรศัพท์เดี๋ยวออกขยะขยี้
โอ้ย
คือฝากช่องนี้ถูก
ออกแล้วอยู่โทรศัพท์แต่มันบ่เห็นอยู่แถวเฮาจะมันออกยันเขาจะเอาลงแต่แต่ปีแล้ว
ฝากช่องผมบ่ เผื่อบลงมาให้มาถูก
น้อยๆตัวนี้เอาลงมันติด
เด้ค่ะนะกล้องกล้อง
เอาลงโลดตัวนี้
หมอ
มันติด โอ้ มาแม่
อืม
ทำได้นะ
อ้าว
โอ้เปื่อนซะนี่
เอาปงเนาะ
ให้ขานี่
ไม่ตัง ไม่ตัง
ฮะ
ให้ขา เสือ
เอายับยับเอาไอ้มิ้วแน่มิดยับมาหาไอ้มิ้วเขาทั้งหัว ทั้งบังอ้ายหัว
หอยหมัก
เออ
<laughs>
<laughs> แม่ลูกอ่อนพี่น้องเอ้ย
เด้อพี่น้อง พลังพลัง
แม่ลูกอ่อนก็กินข้าวหุง ยังไม่ได้กินข้าวนึ่งกินข้าวหุงกับ ยังเนาะบานนี่กินข้าวหุงกับตำหมี่อ้าวบาน อ้าวพ่อตากินหมักฝรั่งกับมันตำ
มันคือยามันคือยา
ลองเบิ่ง หมักสีดา แม่ว่าให้เอาอันตับหมูกับโบเอาบกล้ากินสันหมูเป็นโรค ฮะ หมูหมูเป็นโรคหลายว่าสัน
เดี๋ยวอะไรน้อย
หน่อยมาเด้อหน่อยเด้อมือตายอยู่
โอ้ยพี่น้องหลานสาวแม่ตา เหมือนตามองมอง
กินข้าวเด้อ
อ้าว กินข้าวได้ลอย กินข้าวน้ำพะใหญ่เด้อ กินข้าวน้ำพะใหญ่เด้อ พี่น้องเอ้ยฮะก็ได้สิบกว่ามื้อ
พ่อกับแม่เขาบอก
น่ะเต็มตะเลาะเลยได้นี่ได้ น่ะเต็มตะเลาะเลยได้นี่ได้
ต้องมาทั่วมันมันเบิ่นเกลียน จะออก
เป็นคนหูได้ได้นี่เต็นกินแล้วก็นอน
มันใช่แล้ว
อิ่มยาแล้ว
ขนม นอน
เน็ตอิ่มนะอ้าวน้องอ้อยคือนานมาแท้วะ น้องอ้อยคนปลูกหญ้าซอยยังบ่มาอยู่พี่น้องเอ้ย
เพิ่นว่าเบิดจะก่อนสิมา
อ้าว มันก็สิได้ไปซื้อมาตำให้กินรอบซองได้กันนั่นน่ะ คนปลูกหญ้าซอยพี่น้องเอ้ย
เพราะห้องเมื่อกินจะจนมือ
น้องน้องอ้อยมาแล้ว น้องอ้อยคนขยันมาแล้วพี่น้อง คนปลูกหญ้าได้นี่นะ น้องอ้อยนี่
แม่กับไปปลูกจ่อยบ่มาแดง
อ้าว เปียกอยู่ใช้
แข่งเปีย
เออ
อยากยามัน ส่งเปียก
แม่น
ยับเขายับเขา
นั่งดีๆโลด
ยับมา
ยับเขาเออยับเขาดีๆ อ้าวน้องอ้อยฮะก็อาบน้ำมา น้องอ้อยปิ่นขางใส่บานนี่ปิ่นขางปิ่นหน้าคาโลนะอ้อย อืม อืมใส่มันโหลดเออ
โอ้ เสื้อเจ้านี่ซื้อมาแต่ห้าใดไม่ใหญ่
<laughs>
คือมีการข่าวกันแดง
ดอนไปจ้ะ
เหือออกเออ
บอก ดอนได้จ้ะ
ของเพิ่นไปไปปลูกหญ้าซอยแล้วเหือออกเฮ้ย อ่าน้องอ้อยงัดเลยพี่น้อง น้องอ้อยคนขยันน้องอ้อยกับน้องขีด
เอาไปเบิด
ไปปลูกหญ้าซอยกับน้องเม็ดแน่ แดดแดดว่าซั่น เป็นไงอ้อย
ม่วงไง ม่วงแอปเปิ้ลม่วงแอปเปิ้ล
<laughs>
ได้แล้ว
กินไปนี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่แหละรอฐานถึงเลข สามโต้ก่อนสิซื้ออันนั้น
เอาไปนะ
กุ้งตัวใหญ่ๆกับปลาหมึกมาตำให้อันน้องขิดกับน้องอ้อยกินมา
ฟังได้หัวเชื่อเลยเชื่อเลยนะ
อืม
ง่าย
อืม อืม ลองเบิ่งบ่ แม่ลูกอ่อนเพิ่นก็กินข้าวหุงพี่น้องเอ้ย อ่ะ แล้วก็ได้ได้ยิ้มในแล้วว่าซั่นตอนเจ็บท้องน่ะบ่ได้ยิ้ม มีแต่หยี <laughs> ยุ้มหมู่ว่าซั่น
สบายดีป่ะลุง
อ้าวน้องอ้อยลืมพี่น้อง <laughs> น้องอ้อยฮะกับเมื่อสบายดีป่าลุง กินตำหมี่น้ำน้องอ้อยเด้อ แซ่บๆพี่น้องเอ้ย ตำเมื่อใดกับว่าแซ่บพอกินอยู่ เพราะว่าบ้านเฮาเนาะพี่น้อง คันถาไปซื้อหมูพันแห้งแพง โคกละสิบพัน สองโคกผู้ได้จังสิซ้ำนี่นะเนาะออน ผัดเศร้าพัน
หลายแล้วเนาะขบละทงกันนะ
แม่น
เขาตามขายขบละทงค่ะ
แม่น โคกละสิบพัน ถ้าซื้อเศร้าพันก็บ่อยากพอกินทัน หลายคน แล้วพี่น้องมาเนี่ยก็สมาฝากควรพี่น้องแม่ตาขอลาคลิปนี้คลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้องขอฝากกดติดตามช่องแม่ตาแล้วก็ช่องน้องมิดนำในเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณลวงหน้าเด้อจ้า
ฝากติดตามช่องน้องหมีเด้อ
บ๊ายบายสบายดีเบิดสุขุสุคีคน
สวัสด